ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบปกติและ VIP ของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ 22 พฤษภาคม 2568 แนวทางฮานอยปกติและ VIP วันนี้วิ่งรูด 5 เจาะ 52 54 และ 56 เม็ดเดียว 59 ชุด 3 ตัว 359 352 และ 856
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ